ระหว่างทางไป อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็กนะครับ หิวกาแฟครับหากาแฟกิน จัดร้านสวยดีนะครับ มุมให้นั่ง ตรงนู้นด้วยนะครับ เกียดเดินแล้วนะ <laughs> แต่ร่มลมตกก็คงดีผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาชงให้นะครับพี่เอากาแฟอะไรดีฮะ
อ๋อผม อ่า
มี
มีอะไรบ้างครับครับปู
อ่ามีมีหมดเอานี่อันนี้เลยดีกว่าพี่ชัวร์
โอเค
ทั้งเรื่องเครื่องดื่มฮะ
ครับ
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมไปเบาไฟบนโต๊ะบนบนเตา
ครับผม แนวเมนู พิซซ่า เมนูคร่าวๆนะครับทางเข้า อ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็กนะครับมีไอศครีมด้วยนะครับ โอเค จัดร้านสวย เยี่ยมไปเลยครับ ชอบนะครับ เครื่องดื่ม มานั่งพัก นิดหนึ่ง เอากาแฟเดี๋ยวนะ คาปูชิโน่ครับ สี่สิบห้าสิบห้าสิบนี่คือ
ห้าสิบคือไม่ปั่นค่ะห้าสิบห้าไม่ปั่นนะคะ
เอาคาปูชิโน่ปั่นก็ได้ครับ
เอาปั่น
ครับ
ตั้งที่ร่มกันเลยนะคะ
ครับ เดือน มิถุนายนนะครับที่มุกดาหารนี่ก็ เมื่อวานนี้ฝนตกครับ ก็แต่ก็ไม่แรงครับ เป็นหย่อมๆบางพื้นที่ประมาณเขาบอกตามที่ ฟังอุตุเขาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับที่มุกดาหาร มี มีฟ้าร้องมีลมซะส่วนใหญ่ครับฝนไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ปล่อยๆทั้งคืนนะครับ ตั้งใจว่าจะไปเวียนเทียนนะครับเมื่อวานแต่ไม่ได้ไป <laughs> ฟ้าฝนมาก่อนมาช่วงหัวค่ำพอดีนะครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ที่นิคมคำสร้อยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ แก้วนี้ ห้าสิบห้านะครับ ไหนนะ <laughs> อ่า ห้าสิบห้า เป็นคาปูชิโน่ปั่นนะครับ
ลืมถามว่าเอาหวานบอกอันนี้ส้มตำส่วนปกตินะคะถ้าบ่กินหวานก็บอกได้ค่ะ
เดี๋ยวนั่งบนชิม โอเคครับ ได้ได้อยู่ อร่อยครับ ตาม ฉบับคาปูชิโน่นะครับ ถือว่าโอเค ปินคอฟฟี่ครับ ทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็กครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ Thanks for watching ครับ